ถึงรอบเก็บยางของเฮาแล้วจ้า มื้อนี้เฮาเข้าสวนแต่เช้าเพื่อที่สิเก็บยางไปขายที่บริษัทศรีตรังเป็นครั้งแรก เพื่อนๆ รู้ไหมว่าบริษัทศรีตรังทุกสาขา เขารับซื้อยางจากเกษตรกรโดยตรงแบบไม่มีจำกัดจำนวนขั้นต่ำ โดยที่เราสามารถสมัครเป็นสมาชิก และขายยางผ่านแอปพลิเคชันศรีตรังเพื่อนชาวสวน และในแอปยังดูได้ด้วยว่าสาขาใกล้บ้านเรามีสาขาไหนบ้าง ในแอปยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้เราเล่นเพื่อสะสมคอยน์และของรางวัล ส่วนใครที่สมัครเรียบร้อยก็จะมีราคายางแห้งแสดงในแอปแบบของเราเลย แอบกระซิบนะคะว่าเราทำยางมีพิกัดด้วย เลยมีทั้งราคายางแบบธรรมดาและราคายางมีพิกัด GPS ซึ่งราคายางมีพิกัดสูงกว่ามากทุกคน เมื่อเรากดขายยางและนัดส่งยางเรียบร้อย ในแอปก็จะมี QR code สำหรับเข้าโรงงานมาให้เราแบบนี้เลยจ้า เก็บยางเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเอายางไปขายกัน วันนี้เราก็ได้มาขายยางที่บริษัทศรีตรัง สาขาเลย อำเภอนาด้วง พอเรามาถึงเราก็จะเอา QR code ให้พี่พนักงานศรีตรังดู แล้วพี่พนักงานศรีตรังก็จะปริ้น QR code ให้เราพร้อมกับบัตรคิว พอถึงคิวเราพี่ๆ พนักงานก็จะนำยางของเราไปชั่ง แล้วเขาก็จะมาประเมินเปอร์เซ็นต์ยางของเรา และถ้าเปอร์เซ็นต์ยางเราดี ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก รอบนี้เราได้ยางแค่ 3-4 มีดเองค่ะทุกคน เปอร์เซ็นต์ยางของเราจึงอยู่ที่ 56% เราเลยได้ราคา 33 บาท 50 สตางค์จ้ะทุกคน ซึ่งเทียบกับราคาหน้าลานที่เราเคยขายแถวบ้าน ราคาต่างกันอยู่ที่ 4 บาทนะทุกคน และอยากจะบอกว่าขั้นตอนการขายก็ไม่ยุ่งยากเลยจ้า แถมพี่ๆ พนักงานศรีตรังก็บริการดีมาก สอนเราทุกขั้นตอนเลย ใครที่สนใจอยากได้ราคาดีแบบเราติดต่อผ่านช่องทางนี้เลยจ้า